Rebel Moon นะครับ Star Wars ฉบับ พี่ Zack Snyder นะครับคือพี่ Zack Snyder เนี่ยแกเคยมีบทหนังที่แกเขียนเว้ย เป็นน่าจะเป็นแค่เป็น pitching อ่ะคือเขียนไว้แล้วก็บอกว่าจะไปแบบจะไปเล่าเรื่องนี้ในให้กับ Star Wars แต่เหมือนว่า Lucasfilm อะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบยังไม่ได้อยากได้ทำไม่อยากได้อะไรแบบนี้ แกก็เลยเก็บบทนี้ไว้นะครับ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยแกได้ไปลง First Deal กับ Netflix ถ้าใครไม่เข้าใจว่า First Deal ก็คือหมายความว่า เราอยากทำหนังอะไรอ่ะเราจะยื่นให้กับ Netflix เป็นที่แรก ผมมีบทเนี้ยผมอยากทำก่อนที่ผมจะเอาไปให้เจ้าอื่นๆอีกอ่ะผมจะให้กับ Netflix ถ้า Netflix โอเคทำก็ทำแต่ถ้าไม่ปล่อยผ่านเขาจะไปหาค่าอื่น ก็นี่คือเป็นหนังเรื่องแรกของ First เป็นเขาเรียกว่า First Deal กับพี่ Zack Snyder นะฮะหลังจากที่สไนเดอร์เนี่ยทำให้ Netflix มี Army of the Dead อะที่มันประสบความสำเร็จมาก Netflix เขาก็เลยยอมที่จะเขาเรียกว่า ทำดีลนี้ร่วมกับพี่ Zack Snyder ของเรานะครับก็ Rebel Moon เนี่ยก็เป็นหนังเรื่องแรกจากดีลอันนั้นนะครับวันนี้มีความคืบหน้าขึ้นมาอันใหญ่ๆออกมาก็คือ Rebel Moon เนี่ย นะครับก็ได้นักแสดงนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือคุณโซเฟียบูเทล่านะครับก็ คิดว่าหลายๆคนคงคุ้นหูคุ้นตากันนะครับเธอเล่นทั้ง Kingsman ภาคแรกเล่น Mummy นะครับแล้วก็เล่นStar Trek Beyond ด้วย Star Trek Beyond หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะเธอเป็นแต่งหน้าซะเยอะเลยนะครับ ถามว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่ยกมาเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อตอนที่อาณาจักรเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าแบบจักรวาลเนี่ยอยู่ในภาวะที่มันแบบว่า สงบสุขไม่มีอะไรในชายขอบกาแล็กซี่เนี่ยกำลังถูกนะครับ ครอบงำแล้วก็ถูกโจมตีโดย จักรพรรดิที่ชื่อว่าเรเจนบาซิลิลัสนะครับที่พยายามที่จะกำจัด น่าจะกำจัดกำลังเริ่มที่จะเผยแผ่อิทธิพลมานะครับ และไปที่ดวงจันทร์ดวงนี้นะฮะแล้วพอที่ดวงจันทร์ดวงนี้เนี่ยก็เลยส่งผู้หญิงคนนึงเด็กหญิงคนนึงเนี่ย ที่มี อะไรวะมีอดีตอันลึกลับ พยายามที่จะออกไปตามหานะครับในดวงดาวข้างๆเนี่ยเพื่อร่วมมือกันแล้วก็ออกไปต่อสู้กับไอ้จักรพรรดิคนนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นี่คือ story ของ Rebel Moon ก็รู้สึก Star Wars ไหมก็รู้สึก Star Wars เหมือนกันต้องไปตามหาเจไดอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าอันนี้คือแรงบันดาลใจหลักของ Rebel Moon เนี่ยนอกจาก Star Wars แล้วคือ Seven Samurai ก็คือเหมือนกับว่าเอาหาซามูไรมาช่วยปกป้องหมู่บ้านอันนี้ก็เหมือนกันว่าออกไปตามหานักสู้มาช่วยกันปกป้องดวงจันทร์ดวงนี้นะก็เป็น Rebel Moon นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการถ่ายทำหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าฉาย Netflix อะผมคิดว่า Netflix เขาตังค์เยอะนะครับก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คงเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ดูจักรวาลของ Netflix เนี่ยเขาก็ให้พี่แซคเต็มที่แล้วล่ะผมรู้สึกว่า Zack Snyder น่าจะอยู่กับ Netflix ยาวๆเลยอะเพราะว่าจะมี Army of the Dead ภาค 2 อีกใช่ไหมแล้วก็มีโปรเจกต์อันนี้อีกนะครับก็คิดว่า Netflix โยนอะไรมาก็เอ้ย Zack Snyder โยนอะไรมา Netflix ก็คง happy หมดแหละครับแล้วก็ เขาให้สัมภาษณ์ ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นใหญ่แบบใหญ่เลเวลเดียวกับไอ้นี่เลยนะ ตอนฉากเริ่มต้นของ Man of Steel อะที่จำได้ไหมใครเคยดูได้มันจะมีฉากแบบสู้กันบนยานแล้วออกมาสุดท้ายดาวระเบิดตู้มน่ะเขาบอกว่าแอคชั่นมันจะแบบระดับนั้นเลย เขาบอกว่านี่คือหนังที่เขาบอกว่าเป็นแอคชั่นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาจะจินตนาการได้ Zack Snyder บอกนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ Rebel Moon นี่ก็เตรียมตัวนะฮะว่าเวอร์วังอลังการ ใครที่เป็นแฟน Zack Snyder ใครที่เป็นแฟนของ Justice League Zack Snyder อยากดูผลงานที่แบบโดนแบบเป็นตาแซกโดนตามใจเต็มร้อยอ่ะเพราะฉะนั้น Rebel Girl Army of Dead ภาค 2 เนี่ยได้ดูกันแน่นอนนะครับเพราะตาแซกเองก็เขียนบทด้วยนะ แล้วก็มือเขาเขียนมือเขียนบทอีกคนคือมือเขียนบท Army of the Dead นั่นแหละนะครับก็มาช่วยเขียนบทตรงนี้กันด้วยนะฮะสำหรับ Rebel Moon ก็ถามมาดูแล้วกัน อยากดูไหม Star Wars ฉบับ Snyder นะฮะ ผมอยากดูนะ เพราะผมรู้สึกว่าเวลาแกบ้าก็แกบ้าให้สุดนะฮะแต่ว่า Army of Thieves เนี่ยผมยังไม่ได้ดูเลย